เรียนออนไลน์ไปแล้วก็ยังสามารถมาอัปเดต up level ตัวเองเรียนสดที่สถาบันได้อีก คอร์สเรียนออนไลน์ทั้งหมดน่ะเอามาเป็นส่วนลดในคอร์สเรียนสดได้หมดเลย ศาสตร์ของความงามเป็นศาสตร์ที่สามารถต่อยอดได้ในทุกธุรกิจและในทุกวิชาชีพที่เรามี ไม่ว่าคุณจะมีร้านเสริมสวยอยู่แล้ว มีร้านสปาหรือเป็นเจ้าของธุรกิจร้านนวดทำเกี่ยวกับความงาม รับลูกค้าได้เลยทันทีแม้แต่เข้ามาเรียนวันแรก ลูกศิษย์บางคนทำงานประจำอยู่แล้ว มีการวางแผนชีวิตว่าจะมีอาชีพหลักอีกหนึ่งอาชีพ ต่อยอดธุรกิจของตัวเองและมีแผนว่าจะเกษียณอายุจากงานประจำ บางคนกำลังมองหาสถานที่เรียนอยู่ จะมีสถานที่เรียนไหนบ้างเนาะที่สามารถออกใบประกาศรับรองได้อย่างถูกต้อง ขึ้นทะเบียนสบส.ได้ด้วย เป็นโชคดีสำหรับทุกคนนะคะ ตอนนี้สถาบันเปิดสอนออนไลน์ทางด้านวิชาของความงามแบบครบวงจร นั่นคือความงาม 150 ชั่วโมง นวดหน้ายกกระชับ ปรับโหงวเฮ้ง สปามือสปาเท้า ทรีทเมนต์สปาตัว แว็กขนมืออาชีพ นวดเซลลูไลท์ นวดศีรษะและดูแลเส้นผม หลักสูตรบริหารธุรกิจและกฎหมายเราก็สอนให้ด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนที่ต้องการเรียนสดที่สถาบันแต่ยังไม่พร้อมและไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเรียน หรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถเข้าไปเรียนออนไลน์ได้ในราคาคอร์สโปรโมชั่นณตอนนี้นะคะ 2,999 บาท ราคาปกติจะอยู่ที่ 7,000 บาท เราสอนการทำธุรกิจออนไลน์ให้ด้วย เป็นการหาลูกค้าในเขตพื้นที่ของตัวเอง มาอัปเดตเรียนสดแล้วเนี่ยรับใบประกาศที่ขึ้นทะเบียนจากสบส.ได้เลย ฟรีคอร์สเรียนออนไลน์ยิง ad ซึ่งเราจะมีการเรียนการสอนกันทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง มีข่าวดีนะคะ เราสามารถลงเรียนออนไลน์รายวิชาได้ ให้ครบ 7 วิชา สอนเรื่องการทำธุรกิจสปาอย่างไงให้ลูกค้าติด คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจสปาที่พรีเมียมมาก เรียนรู้จากสถานที่จริง แม้แต่ หลักสูตรการนวดศีรษะและดูแลเส้นผม สปามือและสปาเท้า ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพมามากกว่า 10 ปี เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่สามารถทบทวนได้ตลอดชีวิต มีครูเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเป็นที่ปรึกษา อยู่ที่บ้านไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเดินทาง คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในวิชาชีพความงามแบบมืออาชีพได้ที่ The Magic Academy